มาส่งเสริมกันในเรื่องของรัฐบาลดิจิตอลกันต่อนะคะ
ครับ
นอกจากรัฐบาลจะต้องเป็นดิจิตอลแล้ว ความเป็นอยู่ของประชาชนเนี่ยก็ต้องมีการขยับขยายให้สู่ความเป็นไฮเทคมากขึ้นเรื่องของรถ
อา ถูกต้องๆโอ้โฮเดี๋ยวนี้เห็นเยอะมากเลยนะ
EV ใช่ แล้วดีไซน์เขาเท่ๆทั้งนั้นเลยนะ
เออเวลาที่เราเดินทางตามท้องถนนต่างๆเห็นเยอะมากขึ้นไม่ว่าจะไปจังหวัดไหนก็ตามแต่นะ
เออ อืม ถูกต้องแล้วหลายแบรนด์หลายยี่ห้อมากนะคะ ตอนนี้เขาต้องบอกว่าประเทศไทยเนี่ยอยากที่จะกลายมาเป็นศูนย์กลางยานยนต์ไฟฟ้าแห่งเอเชียนี่ต้องบอกว่าโปรเจกต์นี้ใหญ่มาก
ครับ
และที่สำคัญก็คือทางด้านของรัฐบาลเองเนี่ยเขาก็ให้การสนับสนุนในการที่จะทั้งใช้ทั้งผลิตรถ EV เนี่ยนะคะเป็นแผนยาวเลยตั้งแต่ปี 65 จนถึงปี 68 เลย มีการอนุมัติงบมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะอยู่ที่ 2,923.397 ล้านบาท อันนี้สำหรับงบที่จะใช้ในเรื่องของการผลิตนะคะสนับสนุนการผลิตแล้วก็การใช้งบ EV ไม่ว่าจะเป็นการนำเข้าจากต่างประเทศ การผลิตในประเทศนะคะทั้งรถยนต์รถจักรยานยนต์อันนี้รัฐบาลให้การสนับสนุนทั้งสิ้นเลยนะคะโดยก็จะมีเงินให้การสนับสนุนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 18,000 บาทถึง 150,000 บาทต่อคันนะ อันนี้ใครสนใจก็เตรียมวางแผนได้เลย
อืม
ซึ่งตัวนี้เนี่ยอนุมัติแล้วตั้งแต่วันที่
ครับ
14 กุมภาพันธ์ค่ะ เขาบอกว่าเงินที่จะอุดหนุนรถยนต์เนี่ยก็จะเป็นรถกระบะเนี่ยอยู่ที่ประมาณคันละ 70,000 ถึง 150,000 บาทต่อคัน
ครับ
ส่วนรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าเช่นเดียวกันค่ะ ตั้งแต่ 18,000 บาทต่อคันนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นยังมีการลดภาษีสรรพสามิตรถยนต์จาก 8% เนี่ยลดเหลือ 2% แต่ว่ารถกระบะเนี่ยนะคะ 0% เลย คือไม่เสียเลยฟรีเลยนะคะ
ฟรี อืม
แล้วก็ส่วนของการลดอากรขาเข้ารถยนต์ที่อาจจะเป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่ผลิตจากต่างประเทศเนี่ยนะคะ การนำเข้ารถทั้งคันเนี่ยสูงสุดก็คือมีการลดสูงสุดถึง 40% ทีเดียวนะคะ ถึงปี 66 นะคะ แล้วก็ยังมีการยกเว้นอากรขาเข้าส่วนประกอบรถ EV จำนวน 9 รายการด้วยกัน เพื่อที่จะนำชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยเข้ามาผลิตในประเทศไทยนะคะ 9 รายการเขาบอกว่าตอนนี้ปัจจุบันนะคะสำหรับในประเทศไทยเองเนี่ยจะมีค่ายใหญ่ๆที่เป็นค่ายผลิตรถ
ครับ
EV นะคะทุนผลิตรถ EV ในไทยเนี่ยจะมีใหญ่ๆอยู่ 5 ค่ายด้วยกัน นั่นก็คือบริษัท Toyota Motor ประเทศไทยจำกัดนะคะแล้วก็จะเป็นบริษัท Auto Alliance ประเทศไทยจำกัดนะคะแล้วก็ในปีนี้นะคะมีเพิ่มมาอีก 3 ค่ายนั่นก็คือบริษัท
ครับ
Great Wall Motor Manufacturing ประเทศไทยจำกัดนะคะแล้วก็บริษัท SAIC Motor CP จำกัดแล้วก็อีกหนึ่งบริษัทนั่นก็คือบริษัท MG Cell ประเทศไทยจำกัดค่ะ ซึ่งก็ได้รับการอนุมัติงบแล้วนะคะ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยมีอีกหนึ่งบริษัทที่กำลังจะมีการอนุมัตินะคะ ก็อนุมัติผ่านไปที่เรียบร้อยแล้ว นั่นก็คือการลงทุนของบริษัท BYD จากประเทศจีนนะคะ อันนี้เขาก็จะเน้นเลยในพื้นที่ของ EEC
ครับ
ก็เป็นการในเรื่องของการขับเคลื่อนนะคะนโยบายของรถไฟฟ้า แล้วทีนี้เนี่ยเราก็จะมาดูนะคะว่ารายละเอียดในเรื่องของการที่จะมีการนำเงินมาอุดหนุนรถไฟฟ้ามีอะไรบ้าง อย่างกรณีรถยนต์นั่งนะคะหรือว่ารถยนต์โดยสารที่มีที่นั่งไม่เกิน 10 คน ประเภท BEV ที่มีราคาปลีกนะคะแนะนำไม่เกิน 2 ล้านเนี่ยนะคะแล้วก็ขนาดความจุของแบตตั้งแต่ 10 กิโลวัตต์ชั่วโมง แต่น้อยกว่า 30 กิโลวัตต์เนี่ยจะได้คันละ 70,000 บาททีเดียวอันนี้เยอะนะ แล้วก็ส่วนรถที่มีขนาดความจุแบตตั้งแต่
อืม
30 กิโลวัตต์ขึ้นไป จะได้รับเงินอุดหนุนส่วนลดคันละ 150,000 บาท
อาเอานี้เลย
วันนี้อันนี้เลยนะ เยอะดีนะ
<chuckles> เออเยอะดี
เยอะดีนะ <laughs> แล้วก็กรณีรถยนต์กระบะประเภท BEV นะคะที่มีราคาปลีกแนะนำไม่เกิน 2 ล้าน ส่วนใหญ่รถกระบะก็จะไม่ค่อยเกิน 2 ล้านเนาะแต่อันนี้รถไฟฟ้าจะเป็นยังไงดี
ถูกต้อง
แล้วก็เฉพาะรถกระบะที่ผลิตในประเทศเนี่ยจะมีขนาดความจุของแบตตั้งแต่
เออ
30 กิโลวัตต์ ชั่วโมงขึ้นไปเนี่ยได้รับเงินอุดหนุนคันละ 150,000 บาท อุ้ยอันนี้เยอะนะ
ครับ
จริงๆจังหวัดจันทบุรีอันนี้น่าจะน่าสนใจเพราะว่ากระบะส่วนใหญ่ใช้ในการเกษตรนี่ลดได้ตั้ง 150,000ใช่ค่ะมาดูในเรื่องของรถจักรยานยนต์กันบ้างนะคะประเภท
อา ใช่ส่วนใหญ่นิยมใช้รถกระบะ อา
BEV ที่มีราคาขายปลีกแนะนำไม่เกิน 150,000 บาท จะได้รับเงินอุดหนุนนะคะส่วนลดคันละ 18,000 บาท ทีนี้หลายคนอาจจะมองว่าเอ๊ะแล้วการลดอย่างเงี้ยถ้าเกิดฉันไม่ได้สนใจในเรื่องของรถ EV เนี่ยแล้วประโยชน์ที่มันจะตกกับคนไทยคืออะไรบ้าง
อืม มีประโยชน์อะไรบ้าง
เอามามุมมองในเรื่องของการที่สนใจรถ EV ก่อนนะคะบอกว่าประชาชนก็จะมีกำลังซื้อมากขึ้น เพราะว่าได้รถในราคาที่ถูกนะแล้วก็สามารถที่จะลดค่าเดินทางนะคะเพราะว่ารถ
ครับ
EV เนี่ยค่าใช้จ่ายในเรื่องของพลังงานถูกกว่ารถที่ใช้น้ำมัน
ครับ
ก็คือลดค่าน้ำมันไปนั่นแหละนะคะต่อไปข้อ
อืม
3เขาบอกว่าลดการใช้น้ำมันที่น้ำมันจะมีราคาที่แพงขึ้นแล้วก็ทรัพยากรน้ำมันก็ลดลงอนาคตเราไม่รู้หรอกว่ามันจะหมดไปเมื่อไหร่นะคะ
อา
ข้อ 4 ก็คือรถ EV เนี่ยเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนี่ไม่ปล่อยมลพิษไม่ปล่อย
ครับ
PM 2.5 แน่นอนนะคะข้อสุดท้ายเขาบอกว่าเมื่อมีการตั้งฐานผลิตรถ EV ในไทยมากขึ้นแน่นอนจะเกิดการจ้างงาน
ครับ
คนไทยก็จะมีงานทำมากยิ่งขึ้น
นี่ทีนี้เอาละเรื่องของลดราคาและภาษีก็ลดแล้ว แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เป็นปัจจัยสำคัญในการตัดสินใจจะไปชาร์จที่ไหนล่ะ
นั่น นี่เลยค่ะเขามีมาตรการมารองรับตรงนี้เขาบอกว่า
อา
ยังไม่ต้องห่วงเขากำลังที่จะขยายจุดชาร์จอย่างเต็มกำลังเลยนะคะการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะคะเขาบอกว่าเขาจะพยายามขยายนะคะสถานีชาร์จปั๊มน้ำมันแล้วก็พื้นที่เอกชนนะคะ
ครับ
ให้ทั่วนะคะอย่างน้อย140แห่งทั่วประเทศจากเดิมนะมีแค่45แห่ง
ครับ
จะดันให้เต็มที่เลยนะคะให้ได้ถึง140 แห่งนะคะแล้วก็บริษัทบางจากเอง จะได้มีการเริ่มติดตั้งสถานีชาร์จเนี่ยให้ได้500แห่งทั่วประเทศนะคะกลุ่มปตท.เองนะคะก็จะขยายสถานีชาร์จให้ได้ 1,000 แห่งทั่วประเทศนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยปัจจุบันสถานีในเรื่องของการที่จะไปชาร์จไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยปัจจุบันจะมีอยู่ที่ประมาณ 1,447 แห่งทั่วประเทศแต่ว่าในปี 2573 รัฐบาลจะพยายามผลักดันนะคะให้มีจุดที่สำหรับชาร์จรถไฟฟ้าเนี่ยให้ได้
อืม
12,000 หัวจ่ายให้ได้เร็วที่สุดภายในปี
ครับ
73
ครอบคลุมทั้งประเทศเลยนะ 12,000 กว่าจุดก็ถือว่า
ถูกต้องถูกต้อง อืม
น่าจะสะดวกมากขึ้นล่ะ
ค่ะ
คือไม่ต้องกังวลว่าจะไปดับตรงไหนใช่ไหม
ถูกต้องนะคะ
อืม
อันนี้ก็ดีนะ เพราะว่าอย่างพี่นิวเนี่ยเป็นคนที่แบบเรื่องสิ่งแวดล้อมเนาะ
ครับ
ถ้าเกิดว่ามันสามารถใช้รถ
ครับ
EV ได้ทั้งหมดเนี่ย แล้วก็สามารถที่จะมีการอำนวยความสะดวกในการชาร์จได้หมดเนี่ยนึกว่าดีนะเพราะว่ามันอย่างน้อยตอนนี้ฝุ่นแบบ
อืม เออ หรือไม่ต้อง EV ทั้งหมดสักครึ่งหนึ่งก็ได้ฝุ่นก็คงจะ
มันน่าจะลดได้นะเออ
พอสมควรและคงจะได้ประโยชน์กว่าการไป
ใช่ใช่
ฉีดน้ำนะครับ
อ่า